และตอนนี้เราก็อยู่ในดงของน้องอัลปาก้านะคะ ซึ่งเรามีส่งมอบนะคะ ต่างจังหวัดถึง สาม คันด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นที่เชียงใหม่ พิษณุโลกนะคะ รวมถึงจังหวัดระยองก็จะพาเจ้าน้องอัลปาก้านี้ไปให้กับเจ้าของรถด้วย แล้ววันนี้น้องมิ้นมารีวิวคันแรกค่ะ Xpander Cross ส่งตรงถึงเชียงใหม่รถพี่อิงดาวไปชมกันว่าสวยแค่ไหนค่ะ รถเดิมๆไม่เฟี้ยวเลี้ยวมาเปลี่ยนรถมิตซูป้ายแดงกับเซลมินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักในช่องมิตซูป้ายแดงโปรแรงแซงทางโค้งค่ะ คันนี้ค่ะ Xpander Cross HEV สีขาวมุกส่งตรงถึงจังหวัดเชียงใหม่ ถึงแม้น้องมิ้นจะไม่ได้ไปเองแต่บอกเลยว่าน้องมิ้นส่งผู้เชี่ยวชาญอย่างผู้จัดการไปส่งมอบไปถึงหน้าบ้านต้องขออนุญาตขอบคุณค่ะ พี่อิงนะคะ หรือว่าพี่เพียงพักของเราและครอบครัวค่ะ ลูกค้าน่ารักมากๆ ตัดสินใจนะคะ จองรถออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เซ็นสัญญาไฟแนนซ์ที่เชียงใหม่แล้วก็โอนจอง ห้าหมื่น นะคะ หลังจากที่ได้รับรถแล้วพร้อมกับแต่งสวยๆเป็นเจ้าคันนี้เลย มาชมกันค่ะว่าพี่อิงดาวเลือกแต่งกับน้องมิ้นเนี่ยแต่งอะไรไปบ้างแล้วสวยแค่ไหนค่ะ เริ่มต้นด้านบนคันนี้ค่ะ Xpander Cross สีขาวมุก เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ พร้อมกับโลโก้ฝากระโปรงด้านบนที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ตัว X สีแดงแบบนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจนี่คือสติกเกอร์ค่ะ สามารถแกะออกได้ หรือใครที่ชอบแบบถือเคล็ดอยากให้เป็นสีแดงนะ ก็สามารถหากาวมาแปะทับไว้ได้เลย ก็จะเป็น X แดงแล้วที่เหลือก็จะเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ ซึ่งทำให้มองเห็นเด่นมาแต่ไกลเลย ส่วนกระจังหน้าค่ะ นี่คือกระจังหน้านะคะ ที่เป็นกระจังหน้า Advanced Dynamic Shield มีรูระบายอากาศที่ชัดเจน ตัดด้วยเส้นสีดำเงาและสีดำด้าน ส่วนไฮไลท์นะคะคันนี้ค่ะ พี่อิงดาวบอกว่ารถคันนี้สวยมากๆ แต่ว่าขาดเรื่องระบบความปลอดภัยในการขับให้มันง่ายขึ้นน้องมินก็เลยเลือกติดตั้งในส่วนของกล้องรอบคันกับน้องมินนั่นเองนะคะ ซึ่งเราไม่ได้มีการตัดต่อสายไฟแต่อย่างใดค่ะ และรับประกันให้เพิ่มอีก สอง ปีด้วย ติดให้ด้านหน้าหูกระจกซ้ายขวารวมถึงด้านหลังเวลาที่คุณลูกค้าถอยเข้ามุมอับนะคะ ก็จะเห็นภาพจากจอ Android แล้วแต่เลยนะว่าเราจะเลือกเป็นไซส์ สิบ นิ้ว หรืออยากเพิ่มเงินเป็น สิบสอง นิ้ว สิบสาม นิ้วก็สามารถ request เข้ามาได้เลยนะคะ และยังไม่พอค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ ก็คงความเป็นเอกลักษณ์ระหว่างรถ Xpander Cross มากๆ ตัดด้วยสเกิร์ตด้านล่างที่เป็นสีเทานะคะ ซึ่งตัวนี้จะมาจากโรงงานเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เห็นแบบมีการทับเนี่ยคือเราไม่ได้แกะอันเดิมออกนะ เราครอบทับนะ ถ้าอยากใส่สเกิร์ตก็สามารถแต่งเพิ่มเติมได้นั่นเองนะคะ ส่วนเลขสวยๆนี้ก็อยู่ที่เชียงใหม่แล้วนะลูกค้านี่ป้ายนี้เลยนะคะ ด้านข้างคันนี้ค่ะคิ้วล้อนะคะ เป็นงานดำด้านค่ะมาจากโรงงานอีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของล้อแม็กค่ะ ที่มีสี two-tone นะคะ ตัดด้วยคลิปสีน้ำเงินแบบนี้ ซึ่งจะมีเฉพาะรถ HEV เท่านั้นเลยค่ะ พร้อมกับโลโก้ที่เขียนคำว่า HEV หรือ Hybrid นั่นเองนะคะกาบด้านข้างมาจากโรงงานสวยๆแบบนี้บ่งบอกถึงความดุนะคะ ความเป็นรถครอบครัวนั่นเองนะคะ แล้วก็หูกระจกค่ะที่มีตุ่มออกมาแบบนี้ไม่ต้องตกใจนี่คือระบบความปลอดภัยที่ลูกค้าใส่เพิ่มเติมให้กับรถของตัวเองนั่นเอง เวลานะเราเข้าจอดช่องแคบหรือมุมอับเนี่ยบอกเลยว่าช่วยได้เยอะมากๆเลย และยังไม่พอค่ะคันนี้มีการยิงเลเซอร์เข้าไปที่กระจกด้วยนะคะ ซึ่งลูกค้าใส่ระบบที่ชื่อว่า Blind Spot ค่ะ ช่วยเตือนขณะที่เรานะคะ เปลี่ยนเลนจะมีเสียงสัญญาณเตือนพร้อมกับภาพขึ้นมาให้ด้วย เป็นสัญญาณที่ดีมากๆ เวลาที่มอไซค์จะแซงแล้วเรากดตีไฟเลี้ยวแล้วแต่มอไซค์ยังดื้อแซงมา ก็จะมีเสียงเตือนติ๊ดๆนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับคนขับอีกต่างหากค่ะ เบ้ามือคันนี้ค่ะ พี่อิงก็เลือกเป็นงานสีดำนะคะ ซึ่งตัดด้วยโลโก้ตรงนี้ที่เป็นสีฟ้าขาว ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้คือสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าลูกค้าสามารถแกะออกได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะว่าเอ๊ะทำไมน้องมิ้นติดมาไหนบอกว่าเป็นงานเกรดดีทำไมตรงนี้หลุดได้เขาเป็นสติกเกอร์ที่ติดมาค่ะ เหมือนกับเสื้อเรานะคะ ที่มีเป็นโลโก้ป้ายนะคะ ติดตั้งมาให้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตเราสามารถแกะออกได้ แต่ถ้าเราชอบนะคะ ใจเรารักเราเอากาวมาติดไว้ได้เลยค่ะลูกค้า ส่วนคิ้วกันศาสตร์นี่อันนี้ห้ามหลุดนะคะ ซึ่งคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้เป็นงานฉีดค่ะ มีเขียนคำว่า for Xpander สวยๆนะคะ มาให้แบบนี้มีติดตั้งเฉพาะช่องน้องมิ้นช่องเดียวเท่านั้นค่ะ เพราะว่าหลายบ้านเนี่ยอาจจะติดเป็นงานฉีดไปนะคะ ใช้ไปเนี่ยก็อาจจะมีเสียงลมตีเข้ากับคิ้วกันศาสตร์หรือสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะมีการหลุดการหักได้แต่งานฉีดตัวนี้นะ เกรดดีมากๆ เราคัดมานะ โดยการที่เอารถเนี่ยไปจอดให้ที่โรงงานแล้วก็วัดมาเลยว่าต้องเป็นไซส์นี้เท่านั้น เฉพาะรถ Xpander ของเราเท่านั้นด้วยนะคะ ซึ่งไม่มีที่ไหนติดตั้งแน่นอนมีช่องน้องมิ้นช่องเดียวค่ะ ด้านบนคันนี้ค่ะ นี่คือราวหลังคานะคะ ที่มีเฉพาะรถ Xpander Cross ค่ะ และที่ทุกท่านได้เห็นนี่เห็นไหมด้านบนแบบนี้เราสามารถใส่ในส่วนของ rack หลังคาหรือ Carry Boy ได้ ซึ่งมีหลากหลายทรงนะ แต่ว่าทรงนี้เป็นทรงยอดฮิตที่ใช้งานได้จริงนะคะ เป็นไซส์ขนาด หนึ่งจุดหก เมตรนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยที่ใส่เพิ่มเติมเข้าไปก็คือเซ็นเซอร์ถอยค่ะ เวลาที่พี่อิงนะคะขับรถนะคะ แล้วเข้าเกียร์ถอยนะคะ จะมีเสียงสัญญาณเตือนเวลาใกล้ชนพร้อมกับมีภาพนะที่เป็นไซส์ขนาดใหญ่ของจอ Android นะคะ ขึ้นมาให้ด้วย ในส่วนของความสะดวกสบายนะคะ พี่อิงนะคะก็ได้มีการอัปเกรดเพิ่มคือโช้คไฟฟ้าหรือท้ายไฟฟ้านั่นเอง ปกติน้องมิ้นจะใช้มือในการกดใช่ไหมตรงปุ่มตรงนี้นะ วันนี้เปลี่ยนแนวบ้างมากดกับกุญแจรีโมทซึ่งเรามีการเซตไว้ให้แล้วนี่คือกุญแจนะคะ ที่ใช้ในการสตาร์ทรถล็อกรถปลดล็อกรถรวมถึงสามารถที่จะเปิดท้ายไฟฟ้าได้เพียงแค่ลูกค้ากดปลดล็อก สาม ครั้งนะคะ แบบเป็นจังหวะนะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ประตูท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นแบบนี้เลยนี่ ดังนั้นแล้วเวลาที่เพื่อนจะมาหาที่รถนะมาหาของอยากที่จะเก็บของไว้ท้ายรถแต่หาวิธีเปิดท้ายไฟฟ้าไม่เจอ เราก็ยืนทางไกลค่ะ แล้วก็กดกุญแจรีโมทตัวนี้เปิดและปิดให้เพื่อนได้เลย การปิดนะคะนี่เห็นปุ่มตรงนี้ไหมเป็นรูปไฟแบบนี้เลย ก็สามารถทัชสกรีนกดปิดได้เลยนะคะ รวมถึงสามารถกดปิดผ่านกุญแจรีโมทที่น้องมิ้นเซตไว้ให้ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็จะปิดได้แบบนี้เช่นกันค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ไม่ได้มีการตัดต่อสายไฟอีกแล้วบอกเลยนะได้ไปได้ทั้งความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยเพิ่มเติมเป็นรถครอบครัวที่ใช้ดีมากๆ แล้วก็น้องมิ้นแต่งให้เป็นของเกรดคุณภาพแน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้ค่ะนี่คือระบบ Blind Spot ที่น้องมิ้นพูดถึงนะคะ ตอนนี้น้องมิ้นก็กำลังเป็นแดนเซอร์อยู่ ก็คือเวลาที่มอเตอร์ไซค์นะคะเขาพุ่งเข้ามานะคะ ก็จะมีไฟขึ้นแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ยินเสียงก็คือลูกค้าต้องมีการตีไฟเลี้ยวนะเขาก็จะแจ้งเตือนให้ทราบว่ามีมอเตอร์ไซค์หรือมีรถคันอื่นเนี่ยพุ่งเข้ามาขณะที่เราเปลี่ยนเลนเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนขับได้มากยิ่งขึ้นเลยค่ะ บอกเลยว่าเปิดประตูมาก็จะเจอกับ scuff plate กันรอยสองชั้นนะคะกันรอยเท้าได้ดีมากๆเลย กันรอยรองเท้านะคะเผื่อคุณผู้หญิงใส่ส้นสูงขึ้นมานะคะ จะได้ไม่โดนตัวรถก่อนแล้วก็พอเปิดประตูขึ้นมาค่ะ เราก็จะเห็นถึงไฟส่องเท้าสีสวยๆแบบนี้ไม่ได้แค่ความสีสวยนะคะ แต่ช่วยในเรื่องความปลอดภัยเวลาที่เราลืมของหรือทำอะไรร่วงไว้เนี่ยก็จะเห็นก่อนที่เราจะปิดประตูรถนั่นเอง และไฟส่องเท้าเปลี่ยนสีได้นะ นี่น้องมิ้น test ไปด้วยเลยนะ เดี๋ยวลูกค้าจะบอกว่าเอ๊ะทำไมรถพี่เปลี่ยนไม่ได้นี่ค่ะ ตอนที่อยู่กับน้องมิ้นน้องมิ้นกดเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนได้หลากหลายสีมากๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซีเรียสเราเซตไว้เป็นสีเดียวก็ได้ค่ะ ด้านหน้าคันนี้ค่ะไฮไลท์พิเศษนะคะ คือพี่อิงนะคะ เพิ่มความหรูหราแล้วก็ความสะดวกสบายนะคะ โดยการใส่จอ Android ไซส์ สิบสาม นิ้วขายดีมากๆเลยในช่องของน้องมิ้นนะคะ ซึ่งตัวจอตัวนี้นะสามารถ touch screen ได้ลื่นไหลมากๆ ภาพความคมชัดนะบอกเลยว่าถึงไหนถึงกัน และสามารถที่จะดูกล้องนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยเนี่ยได้คมชัดมากยิ่งขึ้น ซึ่งบอกเลยว่าพอได้จอ Android ไปเนี่ยลืมจอเดิมไปได้เลย จอเดิมเนี่ยติดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็ไม่ได้นะเขาไม่รองรับแทนถ้าเกิดว่าลูกค้าอยาก entertain อยากดู YouTube เวลาเราขับรถอ่ะก็ไม่สามารถทำได้แต่จอ Android ตัวนี้สามารถรองรับการใช้งานได้ทุกอย่างรวมถึงเปิด Google Map ก็สามารถทำได้นะคะ เพลิดเพลินไปตลอดการเดินทางกับไซส์ขนาดนี้ได้เลย และนี่คือด้านในนะคะ ในขณะที่เราเนี่ยติดฟิล์มเซรามิกให้กับเจ้าของรถเห็นไหมคะ ความสว่างคือด้านหน้า หกสิบ ค่ะ ด้านหน้า หกสิบ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ช่วงเวลา สี่โมงที่ฝนตกนะคะ ออกแนวแบบเกือบหกโมงแล้วนะ ถ้าเป็นด้านนอกแต่สว่างชัดใสเคลียร์แบบนี้ แล้วก็รอบคัน แปดสิบ ค่ะที่พี่อิงติดนะคะ ซึ่งเวลาที่ลูกค้าอยู่ด้านนอกเนี่ยจะได้ความเป็น private ความเป็นส่วนตัวมากๆ คนข้างนอกเนี่ยจะมองไม่เห็นเราเลยถ้าติด แปดสิบ แต่ว่าถ้าตัว หกสิบ เนี่ยจะมองเห็นแบบสลัวสลัวแต่ไม่ได้เห็นชัดว่ามีของมีค่าหรือมีอะไรอยู่ด้านในบ้าง และตัวนี้นะป้องกันแสง ยู วี ได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยป้องกันแสง blue light เวลาที่มีรถคันอื่นเนี่ยขับมานะคะ แยงตาเราได้ด้วย แล้วก็กล้องบันทึกหน้ารถน้องมิ้นก็มีติดตั้งไว้ให้ทุกคันนะ แต่ที่ห้อยไว้แบบนี้คือเราเพิ่งติดฟิล์มมานะ ถ้าไปติดเลยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่อยู่นะคะ รอสักระยะนะ เราก็จะติดกล้องบันทึกหน้าไว้ให้ สามารถดูย้อนหลังผ่านจอ Android ได้อีกเช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะรถสวยๆคันนี้ค่ะ บอกเลยว่าเดินทางไปใกล้ความฝันของลูกค้าเรียบร้อยแล้ว แม้จะจองรถไกลบ้านแต่ได้รถใกล้ความฝันแบบนี้ add ไลน์ตามเบอร์ด้านล่างได้เลย เซลล์ตัวน้อยยินดีดูแลมากๆเลยค่ะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ ในเดือนนี้ก็ยังมีโปรดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้อีกเช่นเคย หรือถ้าใครอยากใช้เงินออกรถน้อยๆ สี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามกันได้ รวมถึงถ้าเกิดใครบอกไม่อยากได้ทั้ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่อยากได้ทั้ง สี่หมื่นเก้าพัน แต่พี่มีงบที่แบบแสนห้า สองแสนก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ เซลล์ตัวน้อยยินดีดูแลม มากๆ แล้วก็ถ้าคุณนะคะ อยากได้รถที่เป็นรถที่มีระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมแบบนี้ เราก็สามารถดูแลให้ท่านได้เช่นกันค่ะ วันนี้น้องมิ้นก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วก็รถสวยๆคันนี้จะไปโลดแล่นที่จังหวัดเชียงใหม่ต้องขอขอบคุณพี่อิงดาวอีกครั้งนะคะ ที่ให้โอกาสเซลล์ตัวน้อยได้ดูแล วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการดูคลิปของน้องมิ้นอย่าลืมไปกดติดตามให้ใน Facebook นะคะ ใน TikTok นะคะ แล้วก็รวมถึงใน YouTube ด้วยกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ